สบายดีกะสบายดีพ่อพี่น้อง อาชูสุขคน
สบายดียามแลงวะ
กำลังเฮ็ดกินแลงพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินน้อคือมีกบมีเขียด
กำลังสิป่นกบกินแลงเนาะ
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้ม มีกบน้อยตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยสิมาป่นใส่หน่อไม้ส้มกิน กินตอนแลงตอนเย็น บ่ทันได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
มีปิ้งปลานำเด้อพี่น้องนี่ ปลาในหนองเรานี่แหละ ปลาในหนองบ่อดอน บ่อดอนไปตึกเอา ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวก็ไปตึก ตึกแหเอาปลามากิน เลี้ยงไว้พอได้กินยามหิว ยามหิวคือแนวนี้แหละ
มาแต่นาค่ำมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มาแต่นาค่ำ
ข้าวค่ำลืมมาข้าว มาเฮ็ดป่นกบจั่งแซ่บ เห็นยอดกันอันนั้น เห็นยอดอันนั้นผักม่วงอ่อน
อืม
ก็เลยคิดอยากป่นกบเนาะ กบได้ตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละเนาะ ยังตัวหนึ่ง ก็เลยสิมาป่นใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆใส่ขิงข้างในเด้อ
ป่นกบ
แซ่บๆกินข้าวเย็นนำกันเด้อพี่น้องแม่พี่น้อง
กินข้าวแลงกินข้าวแลง
กินข้าวแลงนำกัน กินน่ะบ่ได้ทักบ่
มีผัก ถั่วปลีนำ เดี๋ยวสิไปเก็บเอาใบม่วงมากินนำ
เออไปเด็ดเอายอด เรียบร้อย แบบเทลาบเลยเนาะบาดเดียวจบ โอ้ยหยาบอุ้ย ป่นกบพี่น้องแซ่บๆอื้อกับใบม่วงอ่อน
สุกแล้วบ่ปลา
สุกแล้วปีกกับปีกปลาปากมันเป็นมันพี่น้องเอ้ย กินอาหารดีนำกันเด้อ <laughs> อาหารดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อาหารดีของ
เฮ็ดจั่งมื้อนี้
คนลาวเรา
หมูเมื่อยสิต้มไก่กิน ขาไก่ โอ้
เออ
เดี๋ยว
กัน เฮ้ยแซ่บๆเอาแม่นำเอาแม่นำ
เอามือออก
เอาแม่ด้วย
หึ ไป
<laughs> ต้องเอาผักสวยก่อนเนาะ แซ่บๆพี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดีเด้อ กินข้าวแลงพี่น้องป่นกบ
สบายดีเด้อหมวย
ยอดผักกระโดนอ่อน <laughs> เขิน
ว่า
สบายดีป่ะ <laughs>
อยากอาเอียง
บ่มักข้าวกล้อง
ก็เขากล้องก็สว่าลืม
อ๋อ
กินกับข้าวเที่ยง
นั่งอยู่ละ อืม
มันจีมานั่งนำแม่ไว้
กินเขาแหละ
กินบ่ปลานี่หึ เอาบ่ปลาบ่ หืม
กีดกันกับเธออีกแล้วเนาะ
อืม น้องสลับกันกับบ่อ่ะนี่
ชวนมานั่งกัน อืม
จากคนเนี้ยก็เนาะเออ มือนี่ เห็นอยู่บ่ล่ะ เห็นบ่เห็นกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาโทรศัพท์ถ่าย
อืม
กินปลาบ่
อืมอืมอืม อืม กินช้าๆนี่เด้อเพิ่นว่าเด้อ มันก็คือจังธรรมดาของเฮาเนาะ มันความเคยชินหั้นนะเนาะ กินช้าก็จักหน่อยก็สิว่า ฮะ
กินธรรมดา
ใบม่วงอ่อนพี่น้องเอ้ย กกลางหวานเนาะ เลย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  แต่เขาเนาะ
ป่นกบ
กะได้ละกะได้เลย
บ่มี
มา นะ โอ้ย เอา งามแซ่บบ่มานั่งดีๆ
ตอนนี้ก็เย็นมากอีกแล้ว
อากาศหนาวเย็นเนาะ อืมปลาคือมันเหรอ
มาหน้าคำร้ายมึง
แทบดื้อมาเขาอีก เลย สามสี่มาสามสี่หนึ่งเขาเนาะ ก็จนมืดพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ ป่นกบนี่มันต้องผักหลายๆมันจั่งแซ่บโอ้ยอีดาวสบายดีแล้วบ่ลูกฮะยังติบ่สบายดีบ่สบายดีพ่อแม่ป้าลูกเบิ่งบ๊ายบายจะบ่บ่ฟังแล้วบ่ได้สบายดีได้คลิปแต่ได้จับปานใดสบายดีพ่อแม่ป้าลูกไว้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิงวย
จอนกินข้าวแล้วพยายามตอนเขียนต่อ
ยังพยายามตอนเขียนอยู่เว้ยพอได้กินเนาะเบิดเลยอะเราสุดท้ายแล้วเอาเอาเอาจนน่ะกระลบแล้ววันนี้คนคนนี้ก็ได้
แนะนำเลย
ฮะ
แนะนำ
โอ้นี่ฮะบอเป็นอ่า
เนาะ
เป็นน้องลูกของอันนะนั่นนะเมียใหม่อีพอเนาะลูกสาว
บอกดังๆบอกไม่ว่ามันชัดเจน
อันนี้เป็นน้องสาวเด้อเป็นอันนั้นลูกของเมียใหม่พ่อข่อยเนาะแต่ว่าพ่อกับอันนั้นแม่เราไปนอนนามื้อนี้ก็เลยกินข้าวสามคนเนาะเพิ่นนอนอยู่บ้านนำหมู่ข่อยชัดเจนแล้วบ่
อืม
โอ้ยพักจะมาพูดกับตาเธอมามามาเดี๋ยวมาเอ้ยมากับตาไหมเห็นไผถึงเห็นไผเนี่ยเห็นไผเนี่ยเพิ่นไปแนมเบิ่งกล้องแล้วเพิ่นก็หัวพี่น้องเพิ่นเห็นพ่อกับแม่นั่งกินข้าวเบื้อง แต่ละเดือนนี่แซ่บ ป่นกบยามแลงๆนะ ความหิวๆเนาะ อือ โดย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  อืออืออือ
เลิกจ้ะ ฉันพยายามตอนเขียด
ไปผู้เดียวจ้ะบ่
อืม
ไปผู้เดียวแล้วเนาะ บ่อยากพี่ดอกเดี๋ยวไปผู้เดียว เอาลูกอ่ะ อ่ะน้ำมันแดดเด้อ อ่ะที่ไหน ปลาก็คือจังตึกมาตอนนั้นก็ยังจับอยู่
ใหญ่กว่าเก่าอยู่
อืม
มันฉันบ่ได้ตัวใหญ่นะ
เราก็บ่ได้ค่อยสู้เกลือมันนะ
บ่ว่าแต่เกลือ เดี๋ยวสิวนไปเบิ่ง
ของน้องไก่เหือนเนาะ มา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  พ่อบอก
อืม
พ่อเอ้ย พ่อเอ้ยเป็นยาเอ้ย
หืม โอ้เห็นพ่อบ่
แม่เห็นอยู่บ่แม่ ฮะ เห็นแม่บ่ ตากล้องเนาะ น้องน้ำพิงเป็นตากล้องให้เนาะ โอ้ย พักจะมาพูดกระตาบเนาะมาเป็นหมูหวาน เนี่ยนี่แหละป่นกบเนาะ มันต้องพักกระดานจะเข้ากัน ทำไมบวงอ่อน อะไรไม่หัว <laughs> หัวปลา เห็นยังนะมัน โกโก้ ใบมีดขีดกัน
อืมรู้จักของแท้
โอ้แต่สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากนำนะเนาะ
ยังที่อยู่วะจึ๊บๆแล้วเหรอ
เออก็พอเลยแหล้วประมาณสิบนาทีบ่ได้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
พาเอาไปไต่เขียด
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง